สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ๊นุชนะครับ
เฮ็ดหยังว่าเจ๊เนาะ
ทำอะไรเจ๊
ขายขวด
ฮะ
เจ้าคือเก็บได้หลายแท้
นี่เจ้าที่เจ้าเก็บวันนั้นนั่นน่ะ
แมน
โอ้
โอ้โหจะได้ขายขวดเลยบ่เจ๊
จะได้ขายขวดแล้ว
เออ
เจ้าจะขายไปทำไม
นี่ เอาขายมันมาซื้อเลขซื้อหวยตัวเนาะ
โอ้
เก็บตังค์ไว้ซื้อเลขบ่เจ๊
แมน
ซื้อเลขโอ้
โอ้ได้หลายเนาะเจ๊เนาะเป็นกระสอบเลยเนาะ
โอ้กระสอบนั่นก็ได้หลายหลายเงินก็ได้
เออ
โอ้เจ้าจะพอขายเสร็จวันนี้เจ้าจะ
พ่อซื้อบ่ได้เจ๊
ได้100 กว่าบาท129 บาทว่ะ
เออ
ฮะ
บอกเลขมาเนี่ย
เออ
โอ้ย ได้อะไรนะ
เอา 129นะบ่
แมน
โอ้
เอา129เอาเจ้าคือฝันดีนะเอาเจ๊เอาถือไว้บัดนี้
เออ
อืม
จะฝันไว้จังได
วันวาน เห็นเบิกทรัพย์นี่ล่ะกับอุปอยล่ะ
อืม
นอนคู่กันอยู่
อืม
นอนคู่กันอยู่ว่าไปไสก็นอนคู่กันอยู่เที่ยวอยู่ที่นอน
เออ
เอาก็เลยว่าซื้อว่าไปเฮ็ดงานบ่บ่ไปว่าซั่นนอนเด่นอยู่หั่นแล้วว่าซั่น
อืม
อืม
เมื่อสองก็ฝันว่าคนนี้คือกัน
ไป
มีคู่คือกันนี่ น้องนี่ไหมน้องพารวย
อื
โอ
ม
เออ้ สองมือติดต่อกันเลย
ฝันว่าน้องพารวย
เออ
มีผัวใหม่
นี่แฟน อยู่ในแฟนนั่นล่ะ นอนอยู่ในแฟนนั่นล่ะ
แฟนใหม่หรือแฟนเก่าเจ๊
โอ้
แฟนเก่าล่ะ
แฟนใหม่ บ่
โอ้
ว่าโอ้
โอ้ต้องอธิบายดิ
เจ้าต้องอธิบายนะครับผม
คนละคู่เท่านี้กูคู่นึงอันนี้กูคู่นึงนะ
โอ
โอ้
เมื่อ้แรกฝันว่าพวกนี้นอนกับผัวล่ะ
ครับ
เออเมื่อสองก็เห็นโอปอกับเบิกทรัพย์นอนนำกันเอ้า ก็เลยไปว่ามันสิว่าแม่นตัวนี้บ่เนาะ
อืม
ก็เลยได้ใจไว้ล่ะ
ไม่ใจแล้ว
เออ ตีว่าสิฮู้แล้วว่าตัวใดน่ะ
อ่า ก็คือ
นั่นล่ะ
ได้เงินแล้ว
เออได้เงินแล้ว
เดี๋ยวปั่นจักรยานไปซื้อ
ไปจักรยานไปซื้อ
ไปไหนจะไปหนองหานอีกบ่
เออกาวายจังซั่นล่ะ
โอ้
เอาไปจักไปซื้อจัก10 ใบก็
โอ
ว้า
้
เดี๋ยว
100 กว่าบาทนี่ซื้อ10 ใบ
ได้100 กว่าบาทที่ซื้อ10ใบยังไงเจ๊
จกตืมบ่เจ๊
มันก็ต้องมีนะมันไม่ก็ต้องมี
โอ้มีเงินเจ๊อยู่
โอ้
เงินเก็บอยู่
มีทุนอยู่มีทุน
โอ
เออ
อยู่มีทุ
้
มีเงินเก็บอยู่
นหลายอยู่
ก็นั้นเรียกว่าได้100
มีอยู่
กว่าบาทจะไปซื้อ10 ใบ
เออ
สมเล็กสมหน่อยเนาะ
เออสมเล็กสมน้อยมันก็ไหวตัว
โอ้ โอ
มันก็บ่ได้ใส่หยังเนาะ
้
เออ
มันก็สมไว้ตัวเนาะ
อืม
สิไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ
เออ
ซื้อกินก็บ่ซื้อ
บ่ซื้อ
สิไปบ่นี่สิไปซื้อล่ะ
เจ้าบอซื้อ
สิไปแล้ว จักน้อยนี่ก็ขายของเก่าแล้วก็สิไปแล้ว
กิน โอ้
โอ้เต็มคันเลยเนอะเจ๊เนาะคุณเนาะ
นั่นล่ะ
โอ
บาทเต็ม
้
129 บาท 129 บาทอ่ะ
ขั้นได้100 กว่าบาท
โอ้
ไม่เป็นไรเจ๊เดี๋ยวเราก็มี เนาะเดี๋ยวเราก็ได้
แม่น นั่นล่ะ129บาทเบิ่งเอาโลด
คือจังว่าฝันดีคักมันบ่
ย้ำยังเลยเนี่ย 129เนี่ย
ฝันดีคักจังวะ สองมื้อติดต่อกันยังวะฝัน
ไอสิไปซื้อตัวใดมาเบิ่งเลขไม่รู้เจนุชนี่
พี่ เบิ่งเลขบ่หลายดอก
ไปคักไปแน่แท้
เลขบ่หลายเด้เลข
เจ้าบ่เศร้าซื้อบ่หยังนั่น145 49 129แล้วก็64
แม่น เออเลขมีแค่นี้
โอ้129นี่ขายเศษได้129 บาท
129 บาท
โอ
พ่อซื้อเลขบ่น้อบาทนี่เอาค่อยหมุนไปทั้งคุณให้เขา
้
หมุนมานะเจ๊
เบิ่งนำ เจ้า
สู่ตายด้วยครับ
เออสู้สู้ตายเด้
สู่ตายนะผมนี่กับขายเสีย
สู้ตาย
เอาจริงๆได้
ไปซื้อพี่น้อง
ขายเสียไปซื้อเลย
ขายเสือได้129 บาท
<laughs> เป็นเลขมงคลเลยติเจ
เลขมงคลให้เลยล่ะ10129คนละ
โอ
โอ้คักกะวะ
้
แน่นอนครับเจ้า
คุณนะเบิดเจนุช
ความสามารถเจ้าเนาะ
ขายไอติมรถติมยาก
กินไม่ยอมกินนะครับผม
ว่า
เก็บ
ไม่กินข้าวเลยป่ะเจ๊
ว่าท่านได้กินเพราะว่าแต่สะสมว่าจะซื้อลอตเตอรี่
โอ้ โอ้แล้วเจ้ากินอะไรตำแต่บักฮุงข้างบ้านเนี่ย
แต่มาคุ้ง
บักฮุงข้างบ้านจะหมดต้นแล้ว
แม่นข้างบ้านบ่อึดแต่คุ้งข้างบ้าน
โอ
ใจมาก้คัก
ใจมาคักยังวะ
เลือดมาพี่แน่มันโตใดสิได้ไปซื้อน้ำนี่
เออโอ้ย
อืม
<laughs>
โอ้
เจนุชสู้สู้
เจ้าโบกมือให้เพื่อนเด้อ
อืม
เพื่อนจะได้มาซื้อของเจ้าใหม่
เออ
เจนุชนะฮะ
รถเพิ่นสิออกงับลบรถเพิ่นในเจบาทนี่
บ่ยิ้มให้แล้วว่าสิมาอยู่
โอ้
<laughs> มันสิมาอีกอยู่
เพิ่นสิมาอีกอยู่
แม่น
เอาเจ้าลบเพิ่นก่อนเอาลงก่อน เอาโบกมือบ๊ายบายเพิ่นเนี่ย
โบกมือบ๊ายบาย
โบกบ๊ายบายอย่าจะไปกวักเพิ่นเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเพื่อนจะ
ว่าบ๊ายบายบ๊ายบายว่าถึงไว้เด้อ
ปาดขวดเต็มรถ
129 บาท
129
โอ้
129 บาท
สวน
คอยนะ
โอ้
รถสวน
ย 129 บาท
โอ้ คอย
สวนรถสวน
เจ้าอย่า
129
ล่า
ฮะ
เท่าไหร่ก็
129 บาท
โอ้
เต็ม
เต็มรถแหม
โอ้โหคอยนะสงสารเจ้า
มันจะเหลือใจวะ
โอ้ เจ้าในใจสู้อีหลีเลย
โอ้ ย
เต็มรถเต็มล่า
บ่สูบ่ได้แล้วว่ามีเงินซื้อลอตเตอรี่
โอ้
โอ้ยตาย129
ย
บาทวันนี้เว้ยโอ้ย
มันจะไม่ออก129
โอ้
129 บาทไหม
โซ่อีกนะเจโซ่อีก
โอ
โอ้
้
ยเนาะเนาะ
เจ้าตา
มัดรถเต็มรถ129 บาทไปก็ซื้อหรอก
ว่าแม่นบอกเลขบ่เจ
โอ้
ไม่ว่าไหน
หมดแน่นะครับผม
ว่าแน่แล้ว129 บาทไว้คุณเต็มรถอัญญาไปไหม
อันเนี้ยอันเนี้ย
คอยชอบเจ้านะ อุตส่าห์เก็บเล็กผสมน้อยไม่กินกินแต่บักหุงข้างบ้านเนี่ยนะ
โอ้ย แมน แมน
จะหมดต้นแล้ว
เออแต่มาต้นแล้วยังได้129
โอ้โห
บาทแม่อุตส่าห์เก็บ เป็นว่ามันน้อยๆมือเนาะ
เออเอาเอียงไปตั้งปุ่นน้ำ
เออ
เจนุชนะครับ
ไผสิมาสู่คือ
เออ
เจนุชสายสู่ครับพี่น้อง
เจนุชว่าติ
สายสูงอีดีแล้ว129 บาทสามถังสามเข่งมันก็ไงแม่
โอ
เออ้
โอ้ยเจแมน
ไม่เป็นไรเจ๊
เจนุชสิขายเศษไปซื้อลอตเตอรี่
สะสม
สะสมไว้
สู้ไปสู้ไป
เดี๋ยวเจนุชก็เข้าหนองหานอีกวันนี้ไปหาลอตเตอรี่
ไปอยู่นี่ จักหน่อยละ
เอาลงกันเจ๊ลงก่อนเมื่อยเมื่อยเมื่อย้
โอ
โอ้เต็มรถ129 บาท
เป็นตาถือกบ่เป็นตาถือกบ่หวนนี่คิดว่า
ผมชอบ เป็น
ว้าย
วันนี้เจ๊จะถือบอความคิด
มันก็แน่ใจก็เต็มร้อยเลยอ่ะ
เจ้าจะมองรถ
โอ้
129
เขาทำไมนะเขาไปแล้ว
มันเหลือเอามันเหลือใจเนาะ
โอ้
เหลือใจหลาย
129 บาทวันนี้แม่129 บาท
เจ้าไปเก็บจากมือนั่น
โอ้ยไปสิบมือแล้วเนาะ
โอ
ได้ 129 บาท
้ โอ้
มันซื้อเลขไม่ได้เหมือนเจ๊เนาะ
โอ้มันซื้ออะไรสู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้หรอก
เออ
ไป
เออ
เจ้าต้องเอาให้ถูกเด้อ
ขึ้นเงิน
เออ
เออ
มันใจแล้วตัวนี้ว่ะ
มันตัวนี้ตัวนี้ตัวเดียว
มันใจตัวไหนมันใจตัวไหน
มันใจนี่ละ129นี่ละ
เอา
129
มันเหลือใจอยู่นี่
โอ
เหลือใจ
้
อัน149เนี่ยอัน49เอาบ่เจ๊
เอาคือเก่า
เอาคือเก่า
เอาหมดเป็นบ่ที่เขียน
เอาหมดที่เขียนนี่จะไปซื้อมาเลย
โอ้
129 126ด้วยไหมเจ๊เอา
เอา อ่านให้ฟังแม่
เดี๋ยวมันจะพลาด
มีตัวใดแน่นะเจ๊
เอาเดี๋ยว
เนี่ย
เอากลับหัวให้หน่อยครับ126
โอ้
มาเจ๊มาใส่อยู่ใส่โอ้นี่บ่
เออ
เหลือใจตัวนี้
เ
เหลือใจ129นี่
อืม
ก็ว่า103ก็ว่า229นี่
โอ้
โอ้ย
บาทเดียวนะเจ๊
อีกบาทเดียวก็130 บาท129นี่
ซื้อให้รถกับบอเนาะ
เนาะบาทเดียวแล้วก็ได้129
มันจะออก129เนี่ยเจ๊
เอามันสิออก129เนาะมันก็ให้ซ้ำนั่นเนาะเจ้าก็ได้
โอ้ยจะเป็นเหลือใจกูอยากข้ออยากหายได้เหลือใจ129 บาท
หันมาพี่อีกแม่129อันเป็นจังไดโอ้ยค่ะเจนุชสูขนาดงานนี่บ่ถอย
เจ๊นุช
ก็เรียนไปบัดนี้
นะครับ
แคปหน้าจอไว้นะคะ
129 บาท ขายขวดได้129 บาท
เป็นเลขมงคลเด้
เร็ว
ขายเศษก็เป็นเลขได้เจนุชก็ได้บ่ธรรมดา
ทำไม129สองอันทำไมไม่เป็น126
นั่นล่ะตัวนี้ล่ะนี่มันมาอีกแล้วบ่น่ะ
เปลี่ยนไหม
เบิกทรัพย์เบิกทรัพย์
เจ๊ เขียนผิดเด้
เขียน129สองอันเลยที
ข่อยว่ามันตัวนี้ล่ะเจ๊
มันจะตัวนี้ล่ะเนี่ย
เออ
เปลี่ยน
สิมาตัวนี้ล่ะ
มาตื้มให้เพิ่นแน่
เอาตัวใหม่น่ะ
โอ้ย
แม่นบ่ท่ะ
ก่อนจะชอบเจ้าแล้วเจ้าใจสู้อีหลีเจ๊นุช
คอยชอบเจ้า
ข่อยมักเลยข่อย
29สองอันเลยเนาะ
บ่ได้สนเด้
โอ้
เออ
เออ
มา
2926
ไม่ใช่จะออก129แล้วบ่เลย
เอาหันมาตั้งพี่ก่อน
เอา
เออเอาเบิ่งกันเพิ่นว่า129 126เบิกทราบไปเขียนผิดเป็น129 129
เออ
ปะเตอเจนุชสิบ่ได้ถอนทุนขึ้นบักคัก
ห่วยเสี่ยวท้องขึ้นกับบ่นี่ล่ะ
เออ
สามตัวตรงนี่มึง
เออ
เออ
เหลือใจพูดด้วย
บ่มีคำว่าจนในหมู่คนขยันเนาะ
เหลือใจ 129 นี่ล่ะเหลือใจไร
เออ
เต็มรถเต็มล่าเมื่อเนาะ
เต็มรถเต็มละ129 บาทเพิ่นว่าโอ้ย
โอ้
เออก็เลยมั่นใจตัวนี้เลยนะเจ๊เนาะ
โอ้มั่นใจน้ำรวดบ่นี่
เจนุชก็จังตาม
ลอตเตอรี่รวด
นะครับผม